ค่ะพบกับแม่พลอยค่ะเมื่อนี้มาขายของงานกีฬาสีอนุบาลบ้านม่วงค่ะ อันนี้ข้างหลังนี่เป็นทั้งลูกค้าเป็นทั้งพ่อค้ามาขายสร้อยค่ะ
ไม่อยากขาย
เด็กๆเยอะค่ะเมื่อนี้งานกีฬาสีเมื่อนี้มื้อที่สองค่ะ เสียงอาจจะอดอวนนะจังน้อยนะคะ
เอาอะไรคะไอ้คนนี้
อ้าวดูดูหน้าพ่อค้าดิเนี่ย
เอาอะไรไหมคะ
พ่อค้ามาริโอ พ่อค้ามาริโอ
เอาอะไรครับพี่
เด็กๆมาขายช่วยค่ะวันนี้งานกีฬาค่ะ ทั้งเป็นลูกค้าทั้งเป็นพ่อค้าเอง ทั้งช่วยขายด้วย
นี่บริการตัวเองน้องบริการด้วยพันพันพันเท่าไหร่ครับสิบสิบ
พันสิบบาทครับ
อ๋อร้านนี้ไม่ต้องเอาเงินเองใช่ไหมใช่สิบบาท
อันนี้จะกะจะเป็นร้านแม่พลอยค่ะ งานกีฬาสีอนุบาลบ้านม่วง
ไอ้ลำหยิบหลอดก็มั่วเลย
เนี่ยทั้งเป็นลูกค้าทั้งเป็นพ่อค้าค่ะ
มันหยิบไว้ขอ
แม่พลอยค่ะ
ไอ้ติดตามมาที่ไปเที่ยวเถอะ
กะจะมีเด็กๆมาช่วยขาย
จ่ายก่อน
ขายน้ำชาไข่มุกกับน้ำอัดลมค่ะ แม่ค้ากะไล่ค่ะ พ่อค้ากะเสียงเจียวจ้าวเจียวจ้าว
ยังไม่เสร็จเฮ้ยโดนน้ำแดงแล้วซื้อเลย โดนแล้วซื้อเลย
งานกีฬาสี
ไม่อะไร หัวแม่
ด้านโน้นจะเป็นที่แข่งกีฬาค่ะ
อะไรพี่นมสดโกโก้
น้องโอตักเหรอลูก นมสดผสมโกโก้ครับ อย่างละครึ่งลูก
เขาจะทำเองเพื่อนรักเขา
อย่างละกระบวยลูก
และกระบวน
เป็นทั้งลูกค้า เป็นทั้งพ่อค้า อันนี้จะเป็นร้านของแม่พลอยค่ะ
พี่ผสมชาเขียวไหม เอาโค้กเอาโค้กผสมโค้กไปได้โอ้ยร้านนานาล่ะลูกค้าเยอะจังเลย
มื้อนี้ให้เด็กๆขายเองเลยค่ะ
ทำไมตามันร้อนเขาได้ดูเลย ถ้ากินยำมะม่วงร้านนู้นแล้วเผ็ดมาซื้อน้ำดีกว่า
โอ้เยี่ยมมากเลยพ่อค้าพูดเก่งพี่ present เก่งมากเลยลูก
ลูกชิ้นอาจจะเผ็ดนะครับแต่มากินร้านนี้แล้วหายเผ็ดนะครับ
โอ้ พ่อค้า present น่าดูเลย ขายดีแน่
น้ำอะไร
ๆตักเอาไข่มุกเลยนะคะ มื้อนี้แม่พลอยสบายค่ะ มีผู้ช่วย
ไม่เอาเหรอ พี่บอลพี่พี่บอลครับตัวอะไรมา อ๋อไม่ใช่ ตักหรือยังคิ้วต่อยเหรอครับ
ตักน้ำแข็งเลยค่ะ
เฮ้ยตักหรือยังเอาแล้วออกตั้งไป
น้องเปรี้ยวตักน้ำให้หน่อย ปกติกับแม่พลอยก็ขายเองค่ะ เอ่ออยากถ่ายคลิปลงค่ะ แต่ว่าบ่มีคนถ่ายให้มื้อนี้พอดีมี น้องๆ ลูกๆหลานๆมาซอยขายค่ะ ก็เลยได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งค่ะ
ชาเย็นก็เย็น
ตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายแล้วค่ะ นักเรียนกะ เงินเริ่มจะล่อยหลอกันแล้ว อันนี้มีผู้ช่วยค่ะ มาซอยแม่พลอยขาย คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่กับแม่พลอยในคลิปหน้าค่ะ
ถามไอ้หมูโอ้งมันหนีเหรอ
คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
หรือมันมาช่วย